ณัฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องณัฐนะครับมาจากจังหวัด
อุทัยธานีครับ
อุทัยธานีนะครับผมฝันของณัฐคืออะไรครับ
อยากได้เงินไปใช้หนี้ให้ครอบครัวครับ
เวลานี้ครอบครัวเป็นหนี้อยู่ว่างั้น
ใช่ครับ
เป็นหนี้เยอะไหมณัฐ
สามแสนครับ
สามแสนบาท เป็นหนี้จากอะไร
จากการที่กู้เงินมาทำบ้านครับ
อ๋อเรากู้เงินมาทำบ้านตอนนั้น
ใช่ครับผม
นานยัง
ได้ประมาณสักหกปีแล้วครับ
หกปีแสดงว่าเราก็รู้เรื่องเราก็รู้เรื่อง
หกปีที่แล้วครับ ใช่ครับ
ณัฐก็เลยต้องหาวิธีการลดค่าใช้จ่าย เขาเลือกมหาวิทยาลัยโดยการเข้าไปแบบได้ทุนเรียนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาหนูก็เข้าไปเรียนด้วยทุน
ใช่ครับ
เรียกทุนอะไร
ทุนคนเด่นครับ
ทุนคนเด่นนี
นี่แสดงว่าน้องเก่ง
่เป็นยังไงทุนคนเด่นคือตัวสูงกว่าเพื่อน เออใช้ใช้ความสามารถด้านไหน
ก็จะมีด้านการร้องเพลงครับอ่า เต้นแบบเต้นแล้วก็เป็นสตาฟเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยแบบ
หมายถึงว่างานกิจกรรมเราเหมาหมด
ใช่ครับ
ทำกิจกรรมเป็นประธานได้ไหม
เป็นประธานชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาครับ
ก็ชอบเป็นพิธีกรชอบเขาก็เลยต้องพูดแบบ
ไหมชอบเป็นพิธีกรไหม
ชอบนะครับ
ว่าเก่งขึ้นหน่อย
ชอบร้องเพลง
ครับ
ทำกิจกรรมของโรงเรียน
ครับผม
เวลาโรงเรียนจะจัดงาน เขาเป็นคนจัดนะเป็นคนจัดการอะ
อืม ดู
และก็รันคิวด้วย หมายถึงว่าเป็นสตาฟเป็นอะไรหมดเลยแล้วก็ดูว่าเดี๋ยวคุณครูอาอาจารย์อธิการขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนจัดการหมดเลย
ครับ ใช่ครับแบบ
มาไม่ธรรมดาเป็น
เป็น organize เลยอ่ะ
organizer เลยอ่ะเออ มันเลยทำให้เราเด่นขึ้นมาเขาเลยได้รับทุนนะครับแล้วก็ทุนอันเนี้ยเขาจ่ายเงินเป็นยังไง
เขาให้ปีละ สี่หมื่น ครับ แบ่งจ่ายเป็นเทอมหนึ่งกับซัมเมอร์ครับ
สี่หมื่นต่อปีสี่หมื่นนี่เราเอาไปไหน
ผมก็ส่งให้แม่ครับ ให้แม่ไปใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็เอาไป แบ่งจ่ายหนี้ครับ
ทยอยใช้หนี้นะวันนี้คุณแม่มาด้วยนะครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเห็นลูกแบบนี้แม่ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
เอาเงินไปทยอยใช้หนี้เขาไหมแม่
ใช่ค่ะ
ก็และไปหางานทำต่อเพิ่มก็คือการไปร้องเพลงไปร้องเพลงของมหาวิทยาลัยนั่นแหละ
ครับ
นะก็มีวงเป็นวงอะไรลูกทุ่ง
วงลูกทุ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยาครับ มันเป็นวงของมหาลัย
เออแล้วเราก็ไปเป็นนักร้อง
เป็นนักร้องนำครับ
อ่าเป็นนักร้องนำ
นำหน้าเลย
นำหน้าเลย
ร้องร้องอยู่ตรงนู้น
ครับพี่
ร้องร้องอยู่ตรงประตูทางเข้างาน
เออ
แล้ววงอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่เราเป็นนักร้องนำในวงมีกี่คน
สมาชิกประมาณ
คนเดียว
<laughs> ประมาณ หกสิบกว่าคนครับหกสิบ
หกสิบกว่าคน
โอ้
โอ้โห เวลาจ้างไปทีหนึ่งแบ่งเอาคนละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง มันโอ้โหแล้วเราแล้วเราได้เงินกี่บาท
ครั้งละสามร้อยครับ
ครั้งละสามร้อย
เพราะว่าเราได้ทุนแล้วเขาเลยเป็นงานเขาเลยให้แค่สามร้อย
ไม่แล้วถ้าเราไม่ได้ทุนน่ะ
ก็ได้เต็มหกร้อยอย่างเงี้ยครับ
หกร้อย สามต่อศูนย์คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับวันนี้นะโก้ก็ต้องไปสู้ต่อนะลูก
ครับผม
สู้ต่อสู้เพื่อครอบครัวเพื่อแม่ของเราในฐานะลูกกตัญญูพวกเราก็หวังว่าคุณแม่จะหายดีขึ้นเรื่อยๆโดยเร็วนะครับขอให้โก้โชคดีในหน้าที่การงานและงานก็กลับมาในช่วงนี้นะครับรับ ห้าพัน บาทกลับบ้านครับ เชิญครับ
ครับขออนุญาตครับ
อะไรลูก
อยาก อยากจะมอบเงินช่วยพี่โก้ครับ
โถลูก
ให้พี่โก้ ห้าพัน บาทให้ไปซื้ออุปกรณ์ ดูแลแม่ครับ ไม่ว่าผมจะจับได้ดาวไหนก็ตาม
โอ้
เลย
ขอบคุณมากครับ
โอ้ สาธุลูกสาธุลูก
โอ้โห วันนี้น้องนัทช่างใจบุญจริงๆครับบริจาคเงินให้กับโก้เพื่อที่จะได้นำไปช่วยเหลือคุณแม่ให้กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอีกครั้งด้วยจิตใจที่มีเมตตาของนัทก็ได้ช่วยเหลือคนที่มีฝันมาแล้วหลายคนครับ
ถ้าผมได้ไม่ว่าครูอะไรก็ตามผมขออนุญาตมอบเงินเป็นกำลังใจให้เพื่อนผม ห้าพัน บาทครับ
โอ้ยสุดยอด
แต่ก่อนที่ผมจะพูดผมอยากจะ มอบเงินให้พี่วิครับช่วยพี่วิเป็นทุน ห้าพัน บาท
เยี่ยมมากครับ ยอด
ผมอยากมอบช่วยเหลือพี่ ต่อครับให้เขาแบบว่าเอาไปจ่ายค่าแรงครับค่าแรงงานครับ ห้าพัน บาทครับ
ทำให้ยอดเงินบริจาคตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทพลังแห่งความดีจะทำให้เขาล่าดาวไปเปิดแผ่นป้ายดาวนำโชคคูณหนึ่งร้อยได้สำเร็จหรือไม่เราไปชมกันเลยครับ